เอาเก้าอี้เนี่ยไป
มาครับวันมามายืนจับ
ไปจับให้มันเสียให้มันเสียให้มันเสีย
โอ้ย
เออสั้นนะ
นะฮัลโหล
มันตายยังอะ
ไป เอาวางให้
กับจับโซ่ใกล้ๆนะ <laughs> ฮะ
เป็นหน้ากวนตีน
ติเหรอ
เออ เอาจับ แล้วก็บอกเขาสิ
ปลาคอใหญ่ว่างเสีย
ปลาคอใหญ่เออ
บอกเป็น
ว่าแค่นั้นน่ะโบเป็นน่ะ
ปลาคอใหญ่ติดจันดักปลา
ของอาติอาติ
ไป จับ จับแล้วก็โซ
โอ้
โอ้
มันอีว่ามัน
จับหัวมันไหมก่อนนะ จับจับอย่างไรซัดกดจับกด เฮ้ยซัดก็ได้นะไป
เออสั้นน่ะเออสั้นน่ะ
เว้า
เพราะว่า
เอา
เราไปปลา
เอาเข้ามาบ่เป็นอ่ะ
เว้าไปรถเนี่ย
ปลา
โอ้ย
เอา
เพราะว่า อ้าว
เอา
ปลาถูกจันอา
แต่แท้
วางเส้นไปยังไง
เพชรหน้าตาเล่นตาเล่นเนี่ย
เอาให้เขาเบิร์ซื้อๆบอตองเบาแค่นั้นแหละ
เอาให้เห็นเต็มหัวได้ไหมเต็ม
ปลาค่ะวาง
อุ้ย
โตได้ไหมเอา
ทำไมดำจังอะ
ไปอีก เออ ยิ้มได้ไหม
ปลาทุกจันก็ว่าไปเป็น
เอา
แค่
เฮ็ดจังเสีย จังเสีย เฮ็ด หน้าทะเล่นทะเล่นใส่
เออ
ผม
ถอยอีก
ปลา
บังหน้า
ถอยอีกถอยอีกหน่อยนึงถอยผมเป็นเด่นนะ
คอใหญ่ว่างเสีย เอา
เบาไหมอ่ะ
กิโลออกเลย
ปลาช่อน ติดจัน
ปลาช่อนติดจัน
โอ้ย
อันยาหัว
บ่บ่เป็น
อย่าหัวแม
ปลาซ่อนจิกจัน
่
อา
ปลาช่อนติดจันที่บ้านนะว่าไปเอา ว่าสั่งใดก็ว่าไป ติด ปลาช่อนติดปันจันดักปลา
เขาเลย ปลา
ที่บ้าน
ปลาช่อน
เป็น
เออนั่น
เรื่องบ่เป็น เว้าซื่อๆนะ
อุ้ยบ่เอาอ่ะ
เอาปลาช่อน
ปลาซ่อนจิกจัน จ้าวางซีไปแล้วก็แล้ว
หืม
แต่บอกว่าอะไรอ่ะ
เอาเว้าเว้าน้อยเดียว
เสียง ปลาช่อนติดจัน
แค่นั้นน่ะ
จ้า
แค่นั้นก็แค่นั้นล่ะ
จ้า จ้าน้อยเดียว จ้า
แค่นั้นก็แค่นั้นล่ะ